สวัสดีครับ เช้านี้มาพบกันกับตาอีทอีทซีดนะครับผมมีเมนูง่ายๆเด็ดๆเผ็ดๆซีดๆมานำเสนอสไตล์ตาอีทเหมือนเดิมนะครับผม วันนี้มากับสีซีอาจจะไม่สดใสแต่ข้างในนั้นมันมีสีสัน สิ่งที่มามอบให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ของพวกเรานั้น มันเกิดมาจากข้างในหัวใจหันแน่ครับได้นิดๆหน่อยๆก็เป็นไปนะครับ สนุกเฮฮากันนะครับผมอย่าเครียดครับอย่าเครียดครับกับอากาศร้อนๆนะครับเป็นห่วงครับ พี่ๆน้องๆของเราเพื่อนๆนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับรักษาสุขภาพด้วยครับผม วันนี้ตาอีทก็มากับสปอนเซอร์หัวน้ำปลาตากุ้งทองนะครับของบริษัทน้ำปลาตากุ้งไทยและก็กุ้งปลาดำ
Okay.
พร้อมนำน้ำดื่มคิตตันมาวางไว้ข้างๆกันและกันเพราะวันนี้เมนูนั้นเราใช้ของเขาครับผมน้ำดื่มคิตตันครับอ่า เมนูง่ายๆวันนี้นะครับของตาอีทนะครับผมก็เอามานำเสนอกันนะครับวัตถุดิบ หาซื้อได้ตามร้านค้านะครับไม่ต้องไปหาที่ไหนไกลนะครับร้านข้างบ้านของเรามีครับผม วันนี้เมนูของเราก็จะเป็นอ่า ผักกาดกระป๋องนะครับผักกาดกระป๋อง เราก็จะมาต้มใส่กับ นี่ครับหมูเด้งครับหมูเด้งแล้วก็เครื่องปรุงก็จะมีรสดีนะครับรสดี มีพริกขี้หนูสวนนะครับอันนี้พริกขี้หนูสวนแล้วก็มะนาวสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือน้ำปลาตากุ้งทองปรุงเมื่อไหร่ก็อร่อย ขยำข้าวนิดหน่อยก็อร่อยเหมือนเดิมครับผม
Okay.
อ่าวันนี้ เราจะไป ทำกันนะครับให้เพื่อนๆพี่น้องๆได้เห็นนะครับกับเมนูง่ายๆนะครับเราทำกันกินมื้อเช้าก็ได้มื้อเที่ยงก็ดีมื้อเย็นก็ไม่เป็นไรนะครับผมดึกๆก็ได้นะครับสำหรับคนไม่กลัวอ้วนอันแน่ครับผม ครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับผมว่าวันนี้ตาอีทจะทำอะไรให้ดูนะครับ เป็นเมนูกับข้าวง่ายๆนะครับผมไปเราตามตาอีทไปเลยครับผมไปครับผม ทีนี้ ไฟเราก็ก่อเรียบร้อยแล้วนะเราก็จะมาเริ่มทำกันเลยครับผม อ่าเราก็กระทะตั้งเลยตั้งไฟนะครับ แล้วก็เติมน้ำดื่มคริสตัลลงไปนะครับ เราก็จะปิดฝาไว้ให้น้ำเดือดก่อนนะครับแล้วเราค่อยเอาผักกาดกระป๋องลงใส่ น้ำคงน่าจะเริ่มเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆอ่าโอเคพอเริ่มเดือดแล้ว
Okay.
นะครับเราก็จะใส่ ผักกาดกระป๋องลงไปเลยนะครับ นี่ครับคือผักกาดกระป๋องน้ำใส่ลงไปด้วยใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่ลงไปเลยครับง่ายๆ เราก็จะปิดฝาไว้นะครับ อ่าตอนนี้น่าจะเริ่มเดือดแล้วอ่าใช่เริ่มเดือดแล้วนะครับเพื่อนๆจากนั้นเราก็จะมาปรุงเครื่องปรุงกันนะครับเครื่องปรุง เราก็จะใส่เพียงรสดีลงไปนะครับใส่รสดีลงไป
Okay.
เราก็จะมาใส่หมูเด้งกันนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ รอให้เดือดนะครับ อ่ะในขณะที่เรารอ อ่า หมูเด้งสุกนะครับแล้วก็รอเดือดปุ๊บจากนั้นเราก็มาทำรองถ้วยกันก่อนด้วยพริกขี้นกส่วนนะครับ ก็เราใช้บุบๆเอานะครับใช้บุบๆเอาก็พอ นี่ครับบุบๆใส่ลงไป มะนาวใส่ลงไปนะครับ ลองก้นนะครับลองก้นอืมบีบใส่ลงไปเลยนะครับ แล้วก็ตามไปด้วย หัวน้ำปลา ตรากุ้งทองนะครับนิดหน่อยใส่ลง ไปเลยครับเพื่อนๆ อันนี้ ถ้าเกิดเราเข้าป่านะครับกระป๋องอย่าทิ้งนะครับ เราสามารถเอามาทำไอ้นี่ได้ครับเพื่อนๆเรามาทำถ้วยเสร็จน้ำปลานะครับนี่นะ ใส่ไปเลยนะครับเพื่อนๆใส่ในกระป๋องไปเลย นะครับ เราก็ได้ถ้วยน้ำปลาหนึ่งถ้วยละเห็นไหมครับเพื่อนๆ
Okay.
นี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเราได้ถ้วยพริกน้ำปลาหนึ่งถ้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะไปตัก ต้ม ที่เดือดละสุกละใส่ถ้วยกันเลยแล้วเดี๋ยวมาเตรียมทานกันเลยครับผมไป มาเราก็จะมาเปิดมาดูสีสันหน้าตาที่เป็นยังไงโอ้โหหมู ลอยมาเลยครับ หมูลอยเด้งขึ้นมาเลยเห็นไหมครับเพื่อนๆอ่ะเราตักใส่ชามได้เลย นี่นะครับเมนูง่ายๆนะครับกับสไตล์ตาอีทนะครับ เห็นไหมง่ายๆ นี่เลย นะมา
Okay.
มากินข้าวกับตาอีทนะครับผมกินข้าวนอกบ้านกันเมนูง่ายๆยามเช้านะครับ พริกทุบเนี่ยผมชอบซดแบบเป็นเม็ดๆนะซดน้ำแบบเป็นเม็ด มันจะได้รสชาติดี นี่พริกน้ำปลาของเราเมื่อสักครู่นี่ใส่ถ้วยนี้ละ ตักราดไปก่อน มากินข้าวกันครับผม โอเคครับ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆวันนี้ก็เป็นอาหารเช้าง่ายๆนะครับ ต้มจืด ผักกาดกระป๋องกับหมูเด้งนะครับแล้วก็รองก้นด้วยพริกขี้นก สวนนะครับแล้วก็มะนาวบีบ แล้วก็ปรุงรสด้วยแค่ รสดีนะครับผม โอเคผมขอฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะครับกับอาหารเมนูง่ายๆนะครับผม ต้มจืดปลากระป๋องใส่หมูเด้งนะครับผม ยังไงก็ ฝากกดไลค์ กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับตาอีท อีทซี๊ดด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย